ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ นี่เราได้แล้ว4ตัวเลย มาทีเดียวจัดไป4ตัวเลยครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ก็ ส่วนนี้นะจะเป็นรถปั้นจัน นี่ ตุ้มอย่างใหญ่เลย ใครต้องการสั่งก็มาสั่งได้ครับ
ไม่ไปดิผมจะไป
เป็น ตัวปั้นจันอย่างดีเลย ร้านแกรับผลิต อันนี้ก็ตัวใหญ่หน่อย ครับ ตัวนี้ใหญ่หน่อย ตัวนี้เล็กกระทัดรัด การแมคโครคันเก่านะครับ FM ใช้ได้ ทุกอย่าง เรามาเอาตรงรุ่นมันเลย ส่วนนี้ตัวนี้ก็ปั้นจัน รุ่นใหญ่หน่อย ตัวนี้นี่ตุ้มนี่ดูสิ ตุ้มนี่ยังหนักเลย ส่วนตัวนี้นี่กระทัดรัดครับ วันนี้เขาฮิตนะครับ นี่ติดนนใหญ่เลย นั่นแมคโครคันนั้น เจ้าของก็ขายนะ แถวสุรินทร์เรานี่ใครอยากได้รถปั้นจันทุบ ง่ายๆก็ มาเลยนะ แกรับผลิตรถปั้นจันอย่างดีเลย ดีแล้ววันนี้เราจะได้มีเวลาเที่ยวหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับ
ทางสาย